สวัสดีครับวันนี้แฟนเพจนะครับวันนี้เจอกันวันอังคารนะครับอังคารที่สี่มีนาคมสองห้าหกแปดนะครับเป็นคิวของศึกมวยมันสนั่นเมืองครับที่เวทีรังสิตปทุมธานีนะครับรอบแรก ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับก็มาตอนหกโมงนะครับแล้วก็รอบที่สองนะครับรับชมได้ทางแอปไปทีวีนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่หนึ่งนะครับ ใจแอนเจดีมวยไทยนะครับเจอกับเพิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ใจแอนนี่มวยจากกาฬสินธุ์นะครับซ้อมเจดีมวยไทยที่กาฬสินธุ์นะครับผลงานไฟล่าสุดมีแพ้เจ้าเด่นเพชรนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเด่นพยัคฆ์นะครับมวยจากจังหวัดเลยนะครับซ้อมพยัคฆ์ภูหลวงที่จังหวัดเลยนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับวงในมีลูกขวางหน้านะครับไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้า เพชร เพชรสิริมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าใจแอนนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับวันนี้เจอกับเจ้าศิวราชวรินทิดานะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเจ้าเพชรนาคาเนี่ย มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดเก้า นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดเก้า นะครับมวยจากโคราชนะครับ ซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับก็อยู่กับทีมงานพี่บ่าววีนะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับเข่าในปั้มล็อกลัดตีแข็งแรงครับ ผลงานไฟล่าสุดแพ้บิ๊กบอสนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าศิวราชนะครับศิวราชนี่มวยจากจังหวัดเลยนะครับ ซ้อมสอประจักษ์ยิมที่จังหวัดเลยนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับเตะต่อยหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกอันตรายครับ ผลงานไฟล่าสุดนะครับแพ้น็อกเจ้าราชบุตรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรนาคานะครับ <coughs> แล้วก็คู่ที่สามนะครับศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับเจอกับสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ ศรีธนนชัยนี่มวยจากสกลนครนะครับซ้อมซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่สมุทรปราการนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับสปีดต้นจัดนะครับขณะที่สิงห์นะครับมวยจากยโสธรนะครับ ซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับไฟล่าสุดก็แพ้นอกยกที่สี่เจ้าสั่งลบนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าสิงห์นะครับและก็คู่เอกนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเจอกับขุนหารดาบทิศบางลักนะครับหรือว่าเจ้าขุนหารไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเจ้าเป๊ปซี่เนี่ยมวยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซ้อมซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับประเภทมวยขวานะครับวงในมีลูกขวางหน้านะครับหมัดหนักศอกอันตรายครับ ผลงานเป๊ปซี่นะครับไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าพลายทองคำนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าขุนหารมวยจากขุนหารศรีสะเกษนะครับ ซ้อมดาบทิศบางลักที่การนะครับก็มวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นนะครับวงในดีมีลูกยัดไส้นะครับไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าน็อตใหม่นะครับคู่นี้ชอบไปที่ขุนหารนะครับขุนหารดาบทิศบางลักนะครับหรือว่าไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบขุนหารนะครับและก็สิงห์นะครับขุนหารและก็สิงห์นะครับส่วนช่วงที่สองนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับกุหลาบขาวสิทธิ์สนธยานะครับวันนี้เจอกับเจ้าเสือทองอินพยัคฆ์ภูหลวงนะครับเจ้ากุหลาบขาวเนี่ยมาแทนเจ้าเพชรนะครับ <coughs> เพชรเอราวัณนะครับ <coughs> คู่นี้ชอบ ไปที่เจ้าเสือทองอินนะครับมวยในรายการนะครับการเตรียมตัวน่าจะดีกว่านะครับและก็คู่ที่สองนะครับเพชรลุ่ง สกเอกวันนะครับวันนี้เจอกับเจ้าตะวันเดือดส เกียรติเจริญศรีนะครับเจ้าเพชรลุงนี่มวยจากเพชรบูรณ์นะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับพลิกแพ้น็อกยกที่สามเจ้าผามออีแดงนะครับขณะที่ตะวันเดือดนะครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมศิษย์สนธยาที่ศรีสะเกษนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกเจ้าแก่นเพชรมานะครับคู่นี้ชอบไปที่ตะวันเดือดนะครับและก็คู่รองนะครับสองคมศิษย์เจริญทรัพย์ครับเจอกับชูชัยเดชสิงห์ใต้นะครับสองคมมวยสงขลานะครับซ้อมศิษย์เจริญทรัพย์นะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าแอนเดียมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าชูชัยนะครับมวยจากชุมพรนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อั๋นสุขุมวิทนะครับไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สามเจ้าชูธงนะครับคู่นี้ชอบไปที่สองคมนะครับและก็คู่เอกนะครับโฟวิลศิษย์เจริญทรัพย์นะครับหรือว่ามรัตนบัณฑิตนะครับเจอกับเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับโฟวิลมวยขวานะครับมวยจากปทุมธานีนะครับลูกชายของพี่เจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับขณะที่เพชรอนุวัฒน์เนี่ยมวยจากอุบลนะครับซ้อมนออนุวัฒน์ยิมที่ชลบุรีนะครับอยู่กับทีมงานเสียยะเมืองชนนะครับก็ประเภทมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับมวยฝีมือเจอกับมวยเข่านะครับคู่นี้ชอบมวยฝีมืออย่างเจ้าโฟวิวนะครับโฟวิวมรัตนบัณฑิตหรือว่าสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับมวยชอบช่วงที่สองนะครับโฟวิวนะครับและก็สองคมนะครับโฟวิวแล้วก็สองคมนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจนะครับแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางเลยนะครับของทีมงานเราด้วยครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ